สดุดีก้องฟ้าพระราชาและจอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยะไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
ในโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าจะมีห้องผ่าตัดความดันลบใช้สำหรับกรณีผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อโควิด -19 จำนวน 1 ห้อง ซึ่งจะใช้สำหรับการผ่าตัดคนไข้ที่ติดเชื้อโควิดทุกกรณี ทั้งคนไข้ที่มาจากห้องคลอดห้องผ่าตัดเราด้วย กรณีถ้าเกิดภาวะฉุกเฉินของผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อทางเดินหายใจ เช่นการติดเชื้อโควิด ก็จะเกิดปัญหากับกลุ่มสตรีที่รอคลอดอื่น ๆ ที่อยู่ในห้องนั้น รวมทั้งบุคลากรทั้งหมด ให้ดีที่สุดก็คือสามารถแยกเข้าไปในห้องความดันลบ
จากสายพระเนตรที่ยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเห็นถึงความสำคัญของหญิงตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อโควิด-19 และคำนึงถึงความปลอดภัยของทารกแรกเกิด ทรงพระราชทานคุณทรัพย์ส่วนพระองค์ในการจัดสร้างห้องคลอดห้องผ่าตัดความดันลบ เป็นการเฉพาะให้กับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า เพื่อใช้ในการดูแลรักษามารดาที่ติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ
เมื่อคนไข้ที่มารับบริการที่ได้รับการวินิจฉัยเป็นภาวะโควิด -19 นะคะ แล้วก็มีความจำเป็นต้องได้รับการผ่าตัดคลอดเนี่ย เราก็จะได้แนะนำคนไข้ว่าเรามีห้องผ่าตัดความดันลบ ซึ่งเป็นห้องพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 มีการทำระบบเครื่องปรับอากาศ จะทำให้เกิดความดันลบในห้อง ดังนั้นข้อดีของห้องความดันลบที่เราได้รับนะคะ ซึ่งเราสามารถใช้ได้เป็นทั้งห้องคลอดและห้องผ่าตัดแล้ว ยังที่จะช่วยกักกันให้เชื้ออยู่เฉพาะในห้องนี้ไม่แพร่ออกมาสู่บุคลากรรวมทั้งคนไข้ภายนอกได้อีกด้วยค่ะ
การมีห้องผ่าตัดแรงดันลบนะครับทำให้ประสิทธิภาพในการดูแลแม่และเด็กมีความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น ห้องผ่าตัดแรงดันลบนะครับจะช่วยลดการแพร่เชื้อโควิด -19 จากแม่สู่บุคลากรทางการแพทย์ จากแม่สู่ลูกได้
ศักยภาพที่เพิ่มขึ้นของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำมาซึ่งขีดความสามารถที่หลากหลายด้านเพื่อดูแลพสกนิกรตามแนวทางพระราชปณิธาน
สำนึกในความห่วงใยที่พระองค์ท่านส่งผ่านมาให้ทำให้มีกำลังใจในการปฏิบัติงานในสถานการณ์โควิด
สายพระเนตรที่พระองค์ท่านทรงเห็นความสำคัญของทารกแรกเกิด จะทำให้ทารกแรกเกิดได้เติบโตเป็นประชาชนที่มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพของประเทศไทยสืบไปในอนาคต
มีความยินดีอย่างยิ่งที่ได้รับพระราชทานห้องผ่าตัดห้องคลอดความดันลบนี้มาเพื่อใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ป่วยนะคะ ไม่ใช่แค่เฉพาะคนผู้ป่วยที่เป็นผู้ป่วยสตรีตั้งครรภ์และคลอดเท่านั้น ในกรณีที่เป็นผู้ป่วยที่มีการติดเชื้อและมีความจำเป็นต้องใช้ห้องผ่าตัดความดันลบอื่นๆ ก็สามารถที่จะใช้ห้องผ่าตัดนี้ได้ด้วยเช่นกัน ให้สมดังพระราชปณิธานที่ทรงตั้งไว้ค่ะ
จอมราชัน ทรงเปี่ยมพระปรีชาชาญสมดังขัตติยไทย ปวงพสกนิกรถวายพระพรเธอไทย ในหลวงของคนไทยองค์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว